สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชจะพาออกไปดูสมุนไพรในสวนนะคะบังเอิญว่าแม่นุชติดตามเพจของชาวนอร์เวย์ที่เขาเก็บสมุนไพรหรือว่าผักป่าขายนะคะแม่นุชก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ที่แม่ย่าปลูกเอาไว้ในสวนแม่นุชไม่แน่ใจว่าแม่ย่าปลูกไว้เป็นสมุนไพรหรือว่าปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะคะ แต่ว่าคนนอร์เวย์เนี่ยเขาบอกว่ากินได้นะคะ แล้วแม่นุชก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ปรากฏว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
และนี่ก็คือไม้ประดับกินได้ที่แม่นุชพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะคะ ชื่อว่า Rosenrot หรือว่า Golden root ค่ะ ยอดอ่อนใบอ่อน สามารถทานได้เหมือนหน่อไม้ฝรั่ง เอามาทำไข่เจียว เอามาทำออมเล็ตทานได้เหมือนผักทั่วๆไปนะคะ นอกจากนี้แล้ว Rosenrot ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคไวกิ้งนะคะ อาจจะเห็นอยู่ตามอาหารเสริมต่างๆอีกด้วยทั้งรากและใบนำมาทำชาได้นะคะ ดื่มเพื่อผ่อนคลายเพิ่มความกระปรี้กระเปร่านะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้สำหรับเจ้าต้น Rosenrot หรือว่า Golden root นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ยังไงเพื่อนๆแวะมาแล้วก็แนะนำติชมแม่นุชได้นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้กดไลค์กดแชร์ค่ะ บาย